สวัสดีค่ะ FC หลังจากที่เลขออกวันนี้นะคะ วันที่ 17 มกราคม 2566 519 เมื่อเช้านะคะแอดได้สรุปตัวเลขให้กับ FC โค้งสุดท้าย มีตัวเลขที่เข้านะคะของช่างเอก แล้วก็น้องกวางฝันแม่น ช่างเอกนะคะ ฝันเห็นวัดเจดีย์น้ำแล้วก็ฝันว่าเห็นรอยเท้าพญานาค แอดก็เลยดูเลขทำนายฝันนะคะ ได้ 15 FC ก็ตีเลขฝันนะคะได้ 179 ค่ะ FC ที่ตีเลขฝัน 179 นะคะ ถ้าตัดเล่น 2 ตัวเมื่อเช้าก็ได้ 17 19 แล้วก็ 79 นะคะ ของช่างเอกงวดนี้นะคะ ถ้าตัดเล่นเลขช่างเอกเข้านะคะ ฝันเห็นวัดเจดีย์น้ำถ้าเมื่อเช้านะคะ FC ที่ได้เห็นเลขสรุปของช่องคนมีฝันนะคะ ถ้าตัดเล่นช่างเอกเข้า น้องกวางเข้านะคะงวดนี้ น้องกวางบอกว่า ฝันว่ามีคนมากระซิบบอกข้างหูนะคะ ที่แอดสรุปให้งวดที่แล้ว 250 เลขท้าย 3 ตัว งวดนี้ก็เข้า 9119 นะคะ มาดูว่าน้องกวางให้เลขอะไรนะคะ น้องกวางให้ 169 บอกพี่ฝันต่องวดมีคนกระซิบข้างหู 169 แอดก็เลยจับคู่นะคะ บอกว่าถ้า 169 ถ้าตัดเล่นก็จะได้ 91 61 แล้วก็ 69 นะคะ FC ที่ติดตามบอกว่าพี่น้องที่ฝันเจ้าที่นะคะ เจ้าภูมิเจ้าที่แรง ก็เลยบอกว่าน้องก็ฝันได้ 169 แอดก็ว่าน่าจะตัดเล่นนะ ได้ 9161 นะคะ ก็ตรงกับวันครูนะคะ 61 ถ้าเรากลับเลข 6 เป็นเลข 9 ก็ 91 นะคะ งวดนี้สำหรับน้องกวางเข้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าแอดก็จะติดตามตัวเลขช่างเอก น้องกวาง เสียดายนะคะ เลขปู่ตา 84 เลขพระอาจารย์ 84 เลขล่างออก 47 นะคะ ก็งวดนี้อาจารย์อู้ไม่เข้า แล้วก็เลขของเจ๊กุ๊กก็ไม่เข้านะคะ ก็มีน้องกวางนะคะที่เข้าเลข 9119 นะคะ ของช่างเอกด้วยที่ FC ที่ตีเลขฝัน 179 นะคะ วัดเจดีย์น้ำบอกว่าน้ำก็เป็น 1 เจดีย์ก็เป็น 7 วัดก็เป็น 9 ค่ะ เลขสามตัวก็ 519 งวดนี้นะคะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเอสก็จะติดตามต่องวดเลยนะคะ สำหรับน้องกวาง คนฝันแม่นภูมิเจ้าที่แรง แล้วก็ตามด้วยช่างเอกนะคะ ที่ฝันว่าวัดเจดีย์น้ำ ถ้าเมื่อคืนนะคะมีคนตีเลขฝันแม่นนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเอสก็สรุปให้ 179 นะคะ ได้ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ ขอบคุณค่ะ FC นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ